จะจบแล้วนะลูก เหลืออีกไม่กี่วันออกแล้วนะครับ <laughs> ชูมือหน่อยฟอร์ด <laughs> วันนี้เด็กๆก็กำลังจะออกจากศูนย์ฝึกแล้วนะครับ เพื่อกลับไปพักผ่อน พักผ่อนก็ถึงวันที่ 24 แล้วก็จะกลับมาเลือกตำแหน่งครับ ดูนะครับ เพื่อนๆของ ลูกชายนะครับ น้องฟอร์ดก็จะแยกย้ายกันไปเติบโต นะครับ วันนี้ผมก็มารับลูกกลับนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพ ประวัติศาสตร์ชีวิตของ นักเรียน นักศึกษาเขาเรียกว่านสตนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ รุ่น 14 นะครับ นี่ก็เป็น วันสุดท้ายแล้วนะครับที่ อยู่ที่นี่นะครับ ว่า ผู้การปล่อยกลับบ้านแล้วนะฮะอยู่บ้าน 10 วันแล้วก็มาเลือกตำแหน่งกัน แยกย้ายกัน นะครับ ครับ <laughs> ที่นี่ก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 1นะครับ จังหวัดสระบุรี
ลงมือสวดมนต์ไหว้พระครับ
จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็สวดมนต์ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ให้เดินทาง ปลอดภัยนะครับ
ระเบียบพัก
ตอนนี้ก็เป็นการบอกกล่าวนะครับของผู้ฝึกให้กลับบ้าน ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
เรียบร้อยไหมล่ะข้างบน
เรียบร้อยนะครับ
แย่ต้องไว้กับใคร
เขาไปไหนกันอ๋อเขาไปรวมกันต่อ
ก็ไม่ต้องให้น้องไปทำอะไรแล้วไม่ใช่หรอให้ทำความสะอาด เพราะว่ายังไม่ได้กวาด ใช่ น้องมันก็จะไม่ได้ทำความสะอาด
เดี๋ยวหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไป